ไอ้มีบุหรี่ให้
สวัสดีนะครับผม
ไม่ไม่ถึง
มาจนได้นับสำหรับ
สายเขียว
สายเขียวเหรอ นึกว่าจะเป็นสายเหลือง <laughs> โอ้สวยมากนะครับ คันของสุทนก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไอ้วันที่สามสิบ
อันนี้ทางเลยเนี่ย
วิ่งแน่
ทำสีฝาสูบใหม่ด้วยเหรอ
ครับผมพ่นพ่นไปแค่ไม่ได้ทำก็คือว่าสีมันเหลืออะไรเงี้ย
พ่นเออพ่นทับไปเฉย
ครับผม
สีถังนี่ใครทำให้เนี่ย
ช่างแบงค์ครับช่างเนี่ยแบงค์เดี๋ยวจบไปจากไอ้เทคนิคอะไรก็ไม่รู้
เท่าไหร่เนี่ย
อะไรเทคนิคอะไรก็ไม่รู้มันคืออะไร
ก็ ก็ต้องถามเขาอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่แบงค์
ทำสีก็ทำสีก็ประมาณอยู่ที่พันหนึ่งไหม
เอ่อ ถังอันนี้เหรอ เฉพาะถังอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ไม่เกินพันอะ
ประมาณประมาณเท่าไหร่
ประมาณนะ
แต่มันเป็นสีดำเนี่ย
ไม่ใช่
จะให้
สีบาดเย็น
อ๋อลูกลูกค้าจะทำ
แต่ที่ส่งรูปมาเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่ <laughs> เพื่อว่า
เขาจะสั่งล้ออีกแล้ว
มา
มันมันมีกากเพชรด้วยนะครับ
ใช่ใช่
โอ้โห
สีสีกากเพชร
ประมาณเดี๋ยวให้พี่โบลองคิดแปดร้อยอ๋อแปดร้อย
แปดร้อย
เมื่อคืนก็โทรมาหาผมพี่สั่ง
บาทนะครับ สวยนะเพราะว่ามีกากเพชร
ล้อพี่ตัวได้คู่นะอ่ะสั่งไปแล้ว
นี่
ยังไม่ได้เคลือบยังไม่ได้
มาเมื่อกี้
อ๋อเดี๋ยวจะมีเคลือบอีก
เออวันนี้จะไปอู่พอดี
เพราะมันมีแดดตอนนี้ยังไม่มีแดด
อ๋อปกติจะเงากว่านี้ รับจ้างซิ่ง วิ่งสร้างตัวแ
เอาพร้อมกันได้ไหม
ได้ได้ได้ ยังไม่ยัง
นี่นะครับสวยมาก
ลงที่
มีคนบอกว่ามันจะไม่ดังกระลองกองแกงมาลองกองแกงเลยไอ้ลูกเตะเนี่ย <laughs>
ไม่ดัง ไม่ดังเพราะมันมีลม
มันก็มันก็มีบ้างเนาะมันก็มันก็ไม่เหมือนสายคัด
เหมือนกัน
สายคลัด
อืมอืมครับ
สายถ้าเปรียบสายคลัดกับสายนี่สายคลัดมันจะมีปัญหาเรื่องสายตายน้ำเข้า
อ่า ใช่ใช่อ่าแต่ว่าอันนี้หมด
เบอร์โทรผมมาแหละศูนย์แปดศูนย์
อันนี้อาจจะหนวกหูนิดนึงกองแกงกองแกง
ไม่ดังไม่ดังครับไม่ดัง
อ่าครับ
ห้าหก
เบ็ดเสร็จแล้วคันนี้ถ้ารวมยอดเต็มๆเนี่ยเท่าไหร่พี่โบเนี่ย
เฉพาะแค่ทำใช่ไหม
อืม
แค่ทำอยู่ที่ประมาณหกพันกว่าบาทหกพัน เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
รวม
รวมหมดเลยนะไม่ใช่แค่มังกรนะ
รวมหมด
ถ้าบางคนบวกไปอีกสี่พันห้า
นี่ทำทำทำภายในด้วยไง
อ๋อครับ
ทำภายในด้วย
ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
อาร์ตเดี๋ยว
เจ็ดใบหก
ซื้อโครงมาหกพันห้านะครับ
เว้า
ตั้งสิบสามกว้างสิบ
โอเคก็สุดที่ถ่าย
นี่
คือวง
ใช้ได้เลยนะครับ
ยังไม่ได้เคลือบเพราะมันไม่มีแดด
อ่าเดี๋ยว
ผมไปเทสไปแล้วพี่วันนี้
ก็
สิบสองใบผมอะ
เอาวันไหนครับพี่เอเล่เล่มาเนี่ย
สวยมาก
รีบมาเนี่ยมามา
อันนี้ก็ห่อให้อย่างดีนะครับ
มาห้าหกวันอะได้ไหมล่ะ
ได้ เก้าวันก็ประมาณที่เอาประมาณที่สี่ ที่สี่นะอันเนี้ย
เพราะว่าเขาจะไปย่ำนา
ที่สี่ใช่ไหมสี่หรือห้าเนี่ย
ทำ
อะไรลงได้สี่ก็ได้ห้าก็ได้สองวันนี้
อันนี้ก็
ห้า
สั่งล้อเหล็กนะครับ
ด่วนนะ
อืมด่วน
ด่วนด่วนออเดอร์เหลืออีกกี่คู่
เป็นร้อยอ่ะ
โอ้โหดูดิเป็นร้อยเลย
ไม่ใช่หมด หมดสมุดอันนี้ไปสองเล่มแล้ว
ก็เงินเอาไปตีหลีหมดเลย เงินค่าจ้างล้อเหล็ก
ไม่เงิน เงินก็เอาไป ซื้อ
แน่
นี่ทำรถนี่ไงซื้อรถซื้อรถพิสันอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อทำรถด้วยอ๋อทำรถด้วย
ก็ซื้อพิสันอะไรอย่างงี้ไงซื้อรถพิสัน
อืมอืม อืมเป็นเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะครับสำหรับสุทนนะครับ ก็ถ้าพี่สันพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า
โอ้เรารู้เราเรารู้กันอยู่เราเล่นกัน
อ่าอันนี้คน สนิทกันนะครับถึงพูดได้นะครับถ้าเกิดว่าให้ผมไม่พูดกับคนอื่นผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับ
สนิทกันมาก ใช่ก็คือว่าเรารักพิสันแบบพี่น้อง
โอ้นี่นี่นี่ซารี่เสร็จแล้วสองหมื่นหก แต่ว่าเอาล้อมาเอง
ใช่นี่เข้ารอบมาแล้ว
เอาแค่ล้อมาเองนะครับเสร็จแล้ว
ไปยืนคุยยังไม่ถ่ายเลย
สีแห้งหรือยังเนี่ย
วันนั้นลงแล้วแหละ
ยังไม่แห้งดีแต่ว่าบันไดแบบพับ พับสองชั้นนะครับบันไดพับสองชั้น แล้วก็ แผ่นพื้น
ตรงล่างมาตรฐาน
นี่นะครับโอ้
เห็นบางคนมันสวยดีอะรูปอันนี้
มาตรฐานมาก แผ่นเหล็กนี่หนาๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าเอาแผ่นบางๆนะครับ
สวยไหมสวยไหมเดี๋ยวถ่ายด้วยพี่เอ๋
นี่นะครับแหนบ
ลองดูด้วยว่าเผื่อใครจะห่ออะไร
สีชมพูหวานแหววนะครับ
เดี๋ยวต้องไล่ยิงกันหมดไหมหมดเลย
ตรงเตง
ดูว่าถ่ายด้วยให้ลูกน้องใครจะสนใจ
โอ้ โอ้มีอันนี้ด้วยนะครับเนี่ย อ่าเผื่อว่า มันเด้งสุดมันก็จะเข้าล็อก
ใช่
พอดีเพื่อจะไม่ดิ้นครับ
นั่งนั่งแท่น นั่งแท่น
ครับจะนั่งแท่นก็จะไม่ดิ้นสาย ขวาเออสายซ้ายสายขวาอันนี้ก็จะมีเบาะให้อยู่เนาะ อ๋อนี่นะครับคอ
บอกกำลังไปทำอยู่
คอ ให้ตัวไม่ได้ดีมากอันนี้ มาตรฐานเลยนะครับครับ อันนี้ขาตั้งพร้อมอ๋อนี่นะครับมีขาตั้งให้พร้อมเลย ยกมาปุ๊บก็วางไว้บนนี้ จะไม่หนักเลย หนักปะ นะครับไปโบ นี่ อ่านี่นะครับ
ล็อกกันล้ม
สองหมื่นหกเอาล้อมาเอง
ล่างหน้าสามนะ
เหล็กล้างหน้าสามนะครับ
ถ้าล่างหน้าสี่ก็สามหมื่นสอง
อ๋อถ้าล้างหน้าสี่สามหมื่นสองแต่ว่าหน้าสามนี่ก็ไม่อ่อนนะมั้ย
สามหมื่นสองนี่ได้ล้อด้วย
อ๋อสามหมื่นสองได้ล้อด้วย
ครบเลยเอาแต่ตังมาอย่างเดียว
มันอืม
ไม่ต้องเอาอะไรมา
เออ
แต่ลูกปืนเรารับประกันให้
ครับลูกปืนผมเห็นแล้วนั่นหนามาก แล้วอันนี้ก็มี จบแค่นี้เลยใช่ไหมไม่มีอ่าไม่เดี๋ยวอันนี้เผื่อแปะแล้วก็ปรับเพิ่มเอาเอง
ก็ไปเพิ่มเติม
ครับเดี๋ยวปรับแต่งเอาเองนะครับ อันนี้กว้าง
เมตรเจ็ด
จากขอบนอกนี่ไปนู้นเท่าไหร่เมตรเท่าไหร่
เมตรเจ็ด
เมตรเจ็ดสิบ
เมตรเจ็ด
ก็คือว่าล้อเหล็ก
แล้วก็ล้อเหล็กขึ้นได้
ล้อเหล็กกว้างนี้ร่องร่องนี้เท่าไหร่เมตร สี่สิบได้ปะ อ๋อเมตรสามสิบ
เมตรสามสิบล้อล้อเหล็ก
ได้ได้นกขึ้นได้ครับ นกขึ้นได้พอดีครับเมตรสามสิบ สวยมากนะครับสองหมื่นหก ชอบมีบันได แต่บันไดไม่มีไฮดรอลิกนะครับ
บันไดพับ
ฝากด้วยว่าว่าได้แน่นอน
ใช้มือ
ครับแล้วก็เอาสลักเสียบตรงนี้
ต้องลอง
อ๋อ
อ้าวอ้าว
อ้าว
ขับเองไหม
ขับเองอยู่แล้ว
อ๋อนี่นะครับ ไหนลองลองเอาเอาขึ้นเลย
ทีนี้ไม่ได้หรอ
อ่า นี่นะครับ ครับ ครับอ่านี่พอดีก็มันจะไม่สูงเนาะแล้วก็บันไดนี่จะยาวขึ้นแล้วก็พับได้มันก็ไม่สูงนะครับ แบบนี้ก็ดีครับ
ไม่อันตราย
ครับ ถ้ามันสูงไปมันจะเกาะกิ่งมะม่วง <laughs>
โอ้โห
เออ
ผมใส่ห้าห้าครึ่งย่ำนะจริงเดี๋ยวใส่นี่ลูก
สุทนรับคำท้านะ
ตั้งฮะ
จะเอาหัวร้องหัวม่วงซะหน่อย ถามพี่สันวันนี้
วันนี้วันนี้สมคิดไม่ยอมแพ้อย่างเดียวอ่ะรถแพ้คนไม่แพ้อ่ะสมคิดอ่ะ
อ่า รถแพ้ขนาดรถแพ้นะพี่คุณไม่แพ้อีกโอ้โห
ผมรู้ อ้าว ผมรู้ว่าเป็นที่อะไรอ่ะ
ไปที่อะไร
โอ้
อ่ะก็ล้อสำนักเดียวกันแต่ของผมสิบสองใบ
ผมยกร้อย
อ่าผมของ
อันนี้ผมยกไปร้อย
พี่สันก็สิบสามใบ
อืม
ใบความหนาความหนาเลยอะ
อ่า
เดี๋ยว
พยานนะมีพยานนั่งเลยนะนี่
เดี๋ยวจะได้เจอกันแน่นอนครับสำหรับ
แพ้จะทำยังไง
แล้วเรานี่ด้วย
meeting เดี๋ยว
คุบนี่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่นี่คือสลักชื่อด้วยกลัวเขาไม่รู้ ใช่ไหม
สลักชื่อสุทน
กลัวเขาไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
<laughs>
นี่บิวบิวมาใหม่แล้วเนี่ยใส่จานใหม่แล้วพี่สันบิวบิวใหม่แล้วบิวบิวบิว
อ๋อใส่จานใหม่เลย
ใส่บูทบูทดังหนา
พี่โบ
หมากัดไปเนี่ย
ไอ้
ไม่กัดไม่กัด นี่ครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันพันไงเอาไปทดสอบปุ๊บมันดีดอ่ะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
พันเนี่ยมันดีดใส่เรานะน้ำอ่ะ
อ่า
อันนี้ไม่น่าจะพันใช่ไหมล่ะ
อืม
เราเราเราทำถาดใหม่ด้วยพี่สันนี่
ถาดก็เสริมตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไว้เงี้ยปุ๊บฟังมันพันมาพันใช่ไหมปุ๊บอยู่เงี้ยปุ๊บ
อืมอืม
เราย้ายเลยปุ๊บมานี่ปุ๊บให้มัน
เก็บสีแล้วก็
กินงบๆเลย
อ๋อให้มันกินมุบมุบ
เรียบร้อยเลยนะครับสี่พันห้า
ใช่
อ๋อ
นะครับจะได้รูปทรง
เออก็ไม่เอ็นแล้วนะตอนนี้เนาะเพราะว่ามันอันนี้แล้วอะ
ใช่ใช่ก็คือว่านี่
อืมเสริมตัวนี้อย่างดีเลย
ก็คือว่า
อ๋อเอารถมา
สกีขึ้นเยอะเลยกันเนี่ย
คือถ้ารถ
อืม
ก็คือว่ายังไงก็ต้องจม
มามันจะง่ายนะพี่
อืม
ว่ารถมามัน
เอาสกีขึ้นใช่ไหมล่ะ
อืม
พี่บอกที่อยู่หน่อยสิ ตรงไหน
บ้านชัยเกลือง
บ้าน
พิกัดเบอร์โทรก็
เจ็ด
อันนี้ก็ได้นะครับช่างโบนะครับ
บ้านชายเครื่อง
ศูนย์แปดหนึ่งนะครับตามนี้เลย
สามัคคี
เราจะโทรหาสุทนก็ได้สุทนทยศรีแล้วก็เบอร์โทรอะไรนะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
หนึ่งสองศูนย์สาม
หนึ่งสองศูนย์สามนะครับสุทนอ่า
หรือว่าทักเฟซ เฟซสุทน
สุทนชัยศรีนะครับผม ทำทุกอย่างนะครับมีอะไร
โครงโครงเสียพี่
คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะไปทำที่ไหนดีก็ลองโทรมาที่นี่นะครับ มีจบแน่นอนนะครับราคาถูกมาก โอเคเนาะถ่ายดูแล้วก็
เครื่องก็รับซ่อม
มีมีชื่อหรือยังคันนี้เจ้าคันนี้ชื่ออะไร ขี้โม้ใช่ไหม
ยักษ์เขียวไงยักษ์เขียวขี้โม้
สุทนสายเหลือง
ยักษ์เขียวขี้โม้ ชื่อชื่อเจ้ายักษ์เขียวขี้โม้
ใช่ยักษ์เขียวขี้โม้
อืมอืม มึงมันรั้น
แล้วก็มีล้อด้วยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ดีกว่าพี่สาร
ล้อที่ผมสั่งวิ่งวันนี้ก็
<laughs> บินได้ก็บินไปแล้ว <laughs> เล็กสั้นแต่ขยันซอยเออแต่ดันแรง
อันนี้นี่มีเยอะโครงก็มีแปะเยอะ
โอ้ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรดีนะครับสำหรับคันของสุทน
ยักษ์เขียวขี้โม้
มันโทรถามผม
ยักษ์เขียวขี้โม้นะครับ <laughs> เป็นเลด
ใบห้า ถ้าล้อนกมันตั้งเท่าไหร่สิบเอ็ดใช่ไหม
อ่ะโอเคครับผม วิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็แล้วก็ถามเราบอก